สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้านแว่นตา G G Glasses ค่ะ ก็เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่เราจะไปเลือกแว่นตาสักตัวหนึ่งแบบเปลี่ยนแว่นใหม่ใส่แว่นตัวแรก เราควรเลือกแว่นแบบมีแป้นจมูก ก็คือมีซิลิโคนแบบนี้นะคะ หรือแบบไม่มีแป้นจมูกก็คือไม่มีแบบแป้นๆตุ่มๆนะคะ ควรเลือกแบบไหนดี บางคนเขาก็บอกว่าเลือกแบบมีแป้นสิมันดัดได้นะ มันใส่สบายกว่า แต่บางคนก็บอกว่าไม่เคยใส่แบบมีแป้นแล้วอ่ะใส่ไม่สบาย เลือกแบบไม่มีแป้นสิไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องคอยเปลี่ยนแป้นด้วย แล้วแบบไหนมันถึงดีที่สุด แบบไหนมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ลองมาฟังในคลิปนี้กันได้นะคะ เรามาพูดถึงแบบมีแป้นจมูกก่อนอย่างแรกเลย แบบมีแป้นจมูกวิธีสังเกตก็คือมีซิลิโคนตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็แบบเป็นอะไรที่สามารถปรับดัดได้ เรามาพูดถึงข้อดีของแว่นแบบนี้กันก่อนนะคะ ข้อดีที่แบบแวบมาในหัวอย่างแรกเลยคือ มีกรอบทรงให้เลือกเยอะ ส่วนมากจะเป็นทรงแบบสวยๆ เป็นแนวแบบว่าไทเทเนียม เป็นโลหะ เป็นทรงแบบว่าน่ารักกรุบกริบหลายๆ ทรงเป็นทรงที่ใส่กับเข้ารูปหน้าง่ายมาก ก็ส่วนมากแบบมีแป้นอะเราจะเห็นเขาในรูปร่างหน้าตาแบบนี้แบบกรอบบาง ส่วนมากอะเกือบจะมีแป้นหมดเลยนะทุกคน หรือว่าจะเป็นแบบนี้แบบ oversize ก็มี คือแบบเป็นอะไรที่มีให้เลือกเยอะนะคะสำหรับแบบมีแป้นจมูกอันนี้คือข้อดีแบบแรกเลยสองนะคะ ข้อดีต่อมาก็คือสามารถปรับดัดได้ เช่น ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเรารู้สึกว่าเหมือนมันจะหลวมไป เหมือนมันจะคับไปนะคะ ก็สามารถปรับดัดตรงแป้นจมูกได้ค่ะ ถ้ามันแน่นตรงจมูกไปแล้วก็ค่อยๆแบะให้มันออกแล้วมันก็จะแบบมีความใส่สบายขึ้น หรือว่าถ้าใส่แล้วก้มแล้วรู้สึกจมูกอ่ะมันหลุด เราก็สามารถบีบแล้วก็ดัดปรับให้กระชับกับรูปหน้าได้นะคะ อันนี้คือข้อดีแบบที่สองค่ะ และข้อดีแบบสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ใส่ progressive lens เวลาที่เลือกแว่น progressive นะคะ จะแนะนำให้เลือกแบบมีแป้นจมูกค่ะ จะสามารถปรับดัดเพื่อมันจะเกี่ยวโครงโครงสร้างของ progressive ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัวแบบมีแป้นจมูกค่ะ แล้วแบบมีแป้นจมูกมันมีข้อเสียบ้างไหมก็มีเหมือนกันค่ะ ข้อเสียอย่างแรกนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นคนที่แบบเหงื่อออกง่าย เหงื่อออกแล้วรู้สึกว่ามันกัดมันขึ้นคราบง่ายนะคะ ตัวแป้นจมูกตรงเนี้ยมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นคราบเขียวๆได้ง่าย แล้วก็จะต้องคอยเปลี่ยนนะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ condition ของร้านอีกแหละว่าจะเปลี่ยนให้ฟรีไหมมีบริการกี่ปี แต่ว่าถ้าของทาง G G Glasses นะคะ ก็คือเปลี่ยนแป้นจมูกให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ สอง คือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สายตาเยอะหรือว่าไปเลือกแว่นที่แบบเหมือนแป้นจมูกมันแข็งอะทุกคนเวลาใส่มันจะมีความรู้สึกเหมือนอะไรก กดๆทิ่มจมูกนะคะและวิธีแก้ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นซิลิโคนแบบนิ่มเพื่อเอามาใส่ได้แล้วก็สามนะคะแบบซิลิโคนเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวมาพูดถึงตัวซิลิโคนอย่างเดียววันหลังนะคะซึ่งบางรุ่นมันก็จะมีอะไหล่แบบบางรุ่นที่เป็นรุ่นเฉพาะแบบพวก ไอ ซี Berlin หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไหล่มันก็จะค่อนข้างมีความเฉพาะรุ่นค่ะซึ่งจะต้องแบบบางร้านเท่านั้นที่มีอะไหล่แบบนั้นเปลี่ยนนะคะก็อันนี้แหละประมาณแบบคร่าวๆของแบบมีแป้นซิลิโคนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อดีกับข้อเสียของตัวไม่มีแป้นจมูกกันค่ะ สำหรับข้อดีอันนี้แอบไปเปลี่ยนแว่นมาแล้วนะคะแบบไม่มีแป้นจมูกนี่ก็สำหรับข้อดีของแบบไม่มีแป้นจมูกนะคะอย่างแรกเลยก็คือไม่ต้องคอยเปลี่ยนแป้นค่ะถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าเหงื่อออกง่ายเหงื่อออกบ่อยแล้วแบบไม่ค่อยชอบเลยเวลาที่แป้นจมูกมันขึ้นคราบเขียวๆต้องคอยไปเปลี่ยนร้านตัวนี้นะคะมันจะไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยค่ะก็คือไม่ต้องเปลี่ยนสองคือส่วนมากกรอบอะมันจะมีความเบาเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็น feel แบบ ที อาร์ เก้าสิบ เป็นแบบพลาสติกหรือว่าเป็นอะซิเตตนะคะซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเบาอ่อนโยนกับผิวนะคะก็อันนี้เลยข้อดีข้อที่สองและข้อดีแบบสุดท้ายนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกขนาดที่มันพอดีตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ค่อยไม่ต้องคอยมาปรับดัดหรือใส่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าอย่างมีซิลิโคนมันอาจจะเสียทรงบ้างงอนทับบ้างต้องมาคอยดัดหรือปรับตรงแป้นจมูกนะคะแต่ถ้าแบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับเพราะว่าเขาล็อกมาให้อยู่แล้วอ่ะพูดถึงข้อดีไปแล้วนะคะมาถึงข้อเสียบ้างก่อนที่จะเลือกอย่างนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยถ้าใครนะคะเป็นสายแฟชั่นเป็นสายที่แบบชอบความทันสมัยชอบกรอบเบาๆชอบกรอบไทเทเนียมนะคะแบบที่ไม่มีแป้นอ่ะมันจะไม่ค่อยมี feel นี้เท่าไหร่คืออันนี้หายากมากๆเลยนะคะแต่ว่าทางโบลอนก็คือเพิ่งผลิตมาค่ะเป็นทรงนี้แต่ว่าไม่มีแป้นจมูกแต่ว่าส่วนมากอะลักษณะที่เราเห็นบ่อยๆอะมันจะเป็นทรงกรอบ feel นี้ค่ะ feel แบบพลาสติกหน่อยๆนะคะหรือว่าเป็น feel นี้อันนี้ก็ของ Dior นะคะคือน่าจะเคยเห็นทรงนี้กันบ่อยๆอะทุกคนก็คือแบบมีแบบให้เลือกค่อนข้างน้อยนะคะสองก็คือถ้าเราเลือกแบบที่ที่ขนาดอะมันไม่โอเคตั้งแต่แรกนะคะมันก็จะมีความรู้สึกแบบปรับดัดยากเช่นถ้าเราใส่แล้วมันหลวมอย่างเงี้ยมันต้องมาปรับที่ตรงขาแว่นละมันจะปรับตรงแป้นจมูกไม่ได้นะคะและสามค่ะมันจะไม่ค่อยเหมาะกับเลนส์ progressive เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือข้อดีและข้อเสียของแว่นแบบมีแป้นจมูกกับไม่มีแป้นจมูกค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าถามมี่ว่าควรเลือกแบบไหนดีก็อยากให้มาลองอ่ะทุกคนยิ่งถ้าใครนะคะใส่แว่นครั้งแรกคืออยากให้ลองเลยอ่ะให้ลองว่าชอบสไตล์ไหนมากกว่ากันเพราะว่าสองแบบมันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะคะอย่างส่วนตัวมี่ที่มี่ใส่แว่นมาหลายตัวแล้วอ่ะมี่จะชอบแบบมีแป้นจมูกมากๆเพราะว่ามี่ว่ามันปรับดัดได้ทรงสวยแล้วก็ก็ตัวมี่เองอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบแป้นขึ้นเขียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยแต่ว่ากับกันพี่สาวมี่นะคะจะชอบแว่นแบบไม่มีแป้นจมูกก็คือแบบนี้มากๆเพราะว่าพี่สาวบอกว่ามันเบากว่าแล้วก็มันไม่ต้องคอยปรับไม่ต้องคอยดัดอะไรอย่างนี้เลยก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังดูแว่นเป็นตัวแรกหรือว่ากำลังซื้อแว่นในตัวตัวตัวต่อๆไปนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้มีและทีมงาน G G Glasses ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ